คุณผู้ชมเราต่อเนื่องกันกับกรณีแยกสี่แยกไฟแดงใหญ่ๆนะเคยเจอไหมมันจะมีเด็กๆอ่ะเขาเอาที่เช็ดกระจกมาทำความสะอาดรถเราในระหว่างติดไฟแดง
ใช่ใช่
โดยที่เราไม่ได้ร้องขอนะคะล่าสุดเนี่ยมันเกิดปัญหาที่กลางแยกอโศกเลยค่ะเกิดกับนักร้องดังค่ะเขาบอกว่าเขาไปเจอเด็กเช็ดกระจกสุดแสบนะคะถึงขนาดโมโหมาทุบรถแล้วจ้องตาเขม็งแบบในคลิปนี้ค่ะ
ไปขนาด นักเลงกัน
ไม่เพิ่นสัญญาว่าเบิ่งหน้า
นักเลงขนาดเลยวะ
ระวังเรื่องมันตีรถมึงได้ดำ
ตีรถกูแท้
น่ะ
มันตีรถกูได้ คนนักเลงมากเลย
เอาเงินได้20 บาท
ไม่ต้อง
แกล้ง
ปล่อยมัน พูดแท้แบบนี้เอามันซีนา ก้าวร้าวมากนะครับ
คือ
พอไม่ยอมให้เช็ด
ค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอฮะคุณนุ่น
ชี้หน้าเลยคือด้วยความที่เป็นเด็กเยาวชนนะคะเราก็เลยต้องเบลอหน้าแต่ว่า
ชี้ หน้านี่น้อยไปฮะคุณนุ่นเขาทุบรถเลยฮะ
เขาทุบรถค่ะ
เขาทุบอย่างนี้เลยอ่ะทุบแบบเนี่ยโอ้โห
โอ้คือพอเราเบลอภาพนะคุณผู้ชมไม่เห็นสีหน้าคือจริงๆสีหน้าของเด็กในคลิปนี่นะคะจ้องเขม็งแบบตาดุเลยอะนะคือเหมือนกับว่าจะเอาเรื่องให้ได้นะคะซึ่งคนที่เจอเหตุการณ์นี้ก็คือคุณอ้อไพรัตน์นักร้องดังค่ะนี่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ตอนไปเจอนะเด็กชายเดินเช็ดกระจกบริเวณกลางสี่แยกอโศกมนตรีแล้วระหว่างที่ไปจอดติดไฟแดงเนี่ยโดนเด็กเช็ดกระจกทุบรถแล้วก็ชี้หน้าด่าทุบปึ้งปังปึ้งปังเนี่ยนะคะทางคุณอ้อไพรัตน์เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพอเขาเห็นเด็กคนนี้ทุบกระจกรถคันอื่นก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายน้องเนี่ยก็เดินมาที่รถของเขาแล้วก็เลยทุบกระจกรถแล้วชี้หน้าด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายตัวคุณอ้อเองไม่ได้ตอบโต้อะไรแค่ถ่ายคลิปนะคะพอรถเคลื่อนออกไปเนี่ยเด็กก็ยังฉีดน้ำใส่กระจกรถอีกด้วย พอโพสต์คลิปนี้ออกไปเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยนะคะลองไปฟังคุณอ้อไพรัตน์เล่าเหตุการณ์เพิ่มเติมกันค่ะ
ผมก็ วางโทรศัพท์ผมคิดว่าน้องมันคง เห็นกล้องแล้วมันหนีเลยมันกลัวกล้อง
อ๋อคิดว่ากลัวอาจจะกลัวกล้อง
ผมคิดว่ามันกลัวกล้อง ใช่แล้วมันก็วนมาหน้ารถผมอีกผมก็เอ้า มันมาอีกเว้ยคิดออกไหม
อ่าอ่า
เพราะผม ผมพูดตรงๆนะ
ครับ
ผมก็ระแวงมันทุบรถผมเหมือนกัน
อ๋อฮะเพิ่งซื้อรถใหม่ด้วย
ใช่ซื้อรถจากเซเล่แล้วบีเอ็ม ผมก็เลยถ่ายอีก
ครับ
สุดท้ายมันทุบจริง
เนาะ
ใช่มันเดินมาทุบรถปึ้งแล้วก็เดินมาชี้หน้าผม ชี้หน้าเสร็จมันก็ด่าว่าไงรู้ไหม
ว่า
ถ่ายหา
เนี่ยน้องก็คือแบบถ่ายหาจุดๆหรออย่างนี้เลยนะคะคุณอ้อบอกว่าเขาพอจะรู้นะว่าไอ้ประเภทการมาเช็ดกระจกแบบนี้เนี่ยน่าจะทำกันเป็นขบวนการถามว่าโกรธเขาไหมเขามาด่าถึงบุพการีแล้วเนี่ยในใจตอนแรกก็โกรธนะเพราะรู้สึกว่าเด็กตัวแค่นี้ทำไมก้าวร้าวจังส่วนที่เด็กทุบรถเนี่ยก็ไม่ได้ถือสาอะไรค่ะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นนะคะเขาให้ข้อมูลว่าเด็กที่เห็นในคลิปเนี่ยมักจะมากันช่วงเย็นๆมากันเป็นแก๊งเป็นกลุ่มเลยเคยเห็นมากรอกน้ำเพื่อไปเช็ดกระจกรถที่ติดบริเวณแยกอโศกเพราะว่าคือเขาจะต้องไปตามแยกที่รถติดนานๆไงฮะจะได้มีเวลาพอจะเช็ดกระจกนะทีนี้พอเช็ดเสร็จแล้วคนในรถไม่ให้เงินเนี่ยหรือบางคนบอกไม่ต้องมาเช็ดเนี่ยเด็กก็จะด่าทอโวยวายแต่ไม่เคยเห็นถึงขั้นลงไม้ลงมือทุบรถนะที่ผ่านมาเคยมีเจ้าหน้าที่มากวดขันมาไล่แล้วแต่ก็ยังแอบมากันตอนกลางคืนอยู่เบื้องต้นเนี่ยกทม.จะประสานไปยังตำรวจนะคะและเจ้าหน้าที่พม.กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้ามาแก้ปัญหานี้โดยเร็วค่ะ
ใช่ แยกอโศกก็เป็นแยกที่รถติดอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ปัญหานี้มันเกิดมานานมากแล้วทำยังไงที่จะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะไม่งั้นมันก็เป็นวงจรแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ